คำสั่ง Layer Isolate นะครับ คือการ เลือก Layer 1 มาแล้ว Layer อื่นที่ไม่ถูกเลือกเนี่ย ก็จะทำการถูกล็อก ไปในตัวเลยนะครับเพื่อนๆ โดยที่ว่าเราสามารถที่จะเลือก Layer ที่เราเลือกไว้ทำการแก้ไข แล้วรูปอื่นๆเนี่ยก็ถูกล็อกไม่สามารถที่จะทำการแก้ไขดัดแปลงได้นะครับ มีวิธีการทำดังนี้นะครับ ให้เพื่อนพิมพ์ LAY นะครับ แล้วไปดูที่ Lay ISO นะครับ คลิกซ้ายเข้าไปครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนดูที่บรรทัด command นะครับ จะขึ้นว่า Layer ISO select object on the layer to the isolate all setting นะครับ ก็เลือกให้เพื่อนเลือก layer นะครับ ผมจะเลือกตัวของ grid line นะครับ คลิกซ้ายเข้าไปครั้งหนึ่ง แล้วคลิกขวาครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเลือก enter ครับ ส่วนของ layer ตัวนี้นะครับ 0 ก็จะไม่ถูกล็อก layer อื่นก็ถูกล็อกหมดเลยนะครับ เราไม่สามารถทำการแก้ไขแม้ผมจะลบตัวนี้ก็ไม่หาย เราก็สามารถที่จะ แก้ layer ที่เราเลือกได้นะครับ เราลงไปดูในหน้าของ layer นะครับ โดยกด พิมพ์ L A space bar ครั้งหนึ่ง เพื่อนๆสังเกตนะครับ ยกเว้น layer 0นะครับ layer อื่นก็จะถูกล็อกเป็นรูปแม่กุญแจนี้ และวิธีการแก้ให้กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ก็คือพิมพ์เหมือนเดิมนะครับ ให้เพื่อนเข้าคำสั่ง LAYER นะครับ แล้วเพิ่มก็คือจาก isolate ก็เป็น U ที่คำสั่งแนะนำข้างๆ crosshair นะครับ ก็จะมี layer uniso นะครับ ให้เพื่อน เลือกหรือคลิกลูกศรครั้งหนึ่งแล้วกด space bar ครับ layer ที่ถูกล็อกทั้งหมดก็จะคลายล็อกเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับผมทำงานในโปรแกรม AutoCAD 2018 นะครับ ในหน้าของ AutoCAD Classic นะครับ เราลองไปดูในหน้าของ Drafting and Annotation นะครับ ก็จะคล้ายๆกับเป็นรูปภาพและเป็นเมนูไอคอนไปในตัวนะครับ ให้เพื่อนไปที่ตัวรูปเฟืองนะครับ ถ้าไม่มี อยู่ด้านล่างแล้วคลิกลูกศรลงครั้งหนึ่งนะครับ และเลือก Drafting and Annotation นะครับ ตัวโปรแกรม AutoCAD ก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าของ Drafting and Annotation นะครับ ให้เพื่อนไปที่ Main Menu นะครับ อยู่ที่ผมกำลังคลิกอยู่นี้นะครับ ให้เลือกตัว Home ครับ และไปส่วนของ Layer นะครับ ผมจะทำการ isolate อีกทีนะครับ ไปตรงนี้นะครับเพื่อนๆ isolate นะครับ ก็คือ layer isolate ก็คือการซ่อน layer ปิดบัง layer นะครับ ผมจะเลือกตัวของหน้าต่างครับ คลิกซ้ายเข้าไปครั้งหนึ่งแล้วคลิกขวาแล้วเลือก enter ครับ layer ที่เป็น layer เดียวกับหน้าต่างนะครับ ก็คือ A Y ตรงนี้เนี่ย ก็จะถูกเลือกทั้งหมดเลยนะครับ ถูกเลือกนะครับ แล้วก็ layer อื่นๆก็จะถูกล็อกนะครับดูหน้าต่างของ Layer Manager Property นะครับ พิมพ์ LA Space Bar ครั้งหนึ่งนะครับ ตัวอื่นก็จะถูกซ่อนไว้หมดเลยนะครับ พอตอนนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนไปคลายล็อกคืนนะครับ ก็คือไปที่ตัวของ Unisolate นะครับ คลิกซ้ายเข้าไปครั้งหนึ่ง LAYER ก็จะกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับสำหรับคำสั่ง LAYER Isolate และ LAYER Unisolate เพื่อนๆก็สามารถที่จะนำไปใช้แก้ไขดัดแปลงในการเขียนแบบได้นะครับเพื่อนๆ